เมื่อเมื่อวานนี้นะครับ ผมก็ทำการรีวิว AMD Radeon RX หกพันหกร้อย XT ไปแล้วนะครับไอ้หกพันหกร้อย XT เนี่ยมันเป็นการ์ดจอที่คนรอคอยมากนะครับ เพราะอะไรถึงรอคอย อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของ segment เขาเนี่ย ไอรหัส หก เนี่ยมันเป็นการ์ดจอใน segment ของ mainstream จริง ๆ นั่นหมายความว่าคนส่วนใหญ่น่าจะจับต้องได้นะครับ ถ้ามันไม่นับไอราคาที่โก่งกันไปปัจจุบันเนี่ยนะฮะ ไอหกพัน ซีรีส์แล้วก็รหัส หก เนี่ย ควรจะเป็นการ์ดจอสำหรับ mainstream ขวัญใจมหาชนนะครับ เช่นเดียวกับ GeForce RTX สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ รหัส หก ควรจะเป็นการ์ดจอสำหรับ mainstream นะครับ แต่ว่าในสถานการณ์ปัจจุบันก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าการ์ดจอเดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะรุ่นไหนมันก็ไม่มี mainstream ทั้งนั้นนะราคาไปขนาดนี้ แต่ก็อย่าไปสนใจเรื่องราคามากนะครับ เพราะว่าผมยังไม่รู้เลยว่า หกพันหกร้อย XT เนี่ยมันขายเท่าไหร่นะครับ ณ เวลาที่เทปนี้on ไปแล้วก็แน่นอนนะครับว่าราคามันคงมาแล้วแหละ ใครทราบช่วยคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับว่ามันคุ้มหรือว่าไม่คุ้มยังไงเมื่อเทียบกับราคาปัจจุบันของ RTX สามศูนย์หกศูนย์ เนาะอ่ะอย่างแรกเลยนะครับ การ์ดทั้ง สอง ตัวนี้มันก็เป็นการ์ดที่ราคาควรจับต้องได้นั่นแหละ แต่ว่าสเปคอะไรต่างๆ มันก็จะใกล้เคียงกันอยู่พอสมควรนะครับ ตัวซ้ายมือผมนี้อันนี้จะเป็น AMD Radeon RX หกพันหกร้อย XT จากค่าย Power Color นะครับรุ่น Red Devil ส่วนไอ้ฝั่งขวาเนี่ยของผมเนี่ยมันจะเป็นการ์ดจอจากทาง TUF Gaming นะครับเป็น RTX สามศูนย์หกศูนย์ ของ ASUS นะครับ ยังไงก็ตามนะครับ มันไม่ใช่การ์ด Founder มันไม่ใช่การ์ด Reference เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพเนี่ยอาจจะไม่สามารถเทียบกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าทั้งคู่มันมีการ OC มาจากโรงงานแล้วนะครับ ความแตกต่างหลักๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับสำหรับการ์ดจอทั้งสองตัวนี้นะครับ ก็คือในเรื่องของ Memory นะครับที่ สามศูนย์หกศูนย์ เนี่ยจะมีเยอะกว่านะครับที่ สิบสองกิกะไบต์แบบ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บิต จี ดี ดี อาร์ หก นะครับ ในขณะที่ หกพันหกร้อย XT เนี่ยมันจะเป็น แปดกิกะไบต์นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิต จี ดี ดี อาร์ หก นะครับ ประสิทธิภาพโดยรวมแล้ว Memory ของ สามศูนย์หกศูนย์ เนี่ยมันจะแรงกว่านะครับ แต่ยังไงก็ตามวัดกันแค่เรื่องขนาดอะไรเนี่ย ในการเล่นเกม Full HD หรือว่า ทู เค ระดับเริ่มต้นเนี่ยจะแปดกิกหรือจะ สิบสองกิกมันก็สบายๆทั้งคู่เลยครับ ก็เดี๋ยวไปเข้าผลทดสอบกันเลยนะครับ จี พี ยู ส่ง จี พี ยู Z อะไรไม่ต้องไปดูมันหรอกครับ เพราะว่าเราดูกันไปหลายเทปแล้วนะครับ และไม่อยากให้เสียเวลาคุณนะครับ ฟังผมพร่ำมาเยอะแล้ว ก็ไปดู สาม ดี Mark กันก่อนเลยนะครับ สาม ดี Mark ตรงนี้เป็นการ benchmark ที่มันก็ใช้ทั้ง System ของเราทั้ง ซี พี ยู ทั้งการ์ดจอ แล้วก็เอ่อ storage อะไรต่างๆ มันก็รวมอยู่ในนี้หมดนะครับ โดยที่เครื่องที่ผมใช้เนี่ยสเปคเดียวกันหมดเลยนะครับ Core ไอ เก้า หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ เค นะครับ บอกไปหลายรอบแล้วไม่อยากใช้ หนึ่งหนึ่ง เพราะว่า core มันน้อย คะแนนไม่สวยนะครับ เราอยากทำให้คะแนนมันดูดี ก็ต้องเอาหน้าด้วยการใช้ Gen สิบ ไปก่อนนะครับ Memory สิบหก กิก Trident Z RGB ของทาง G-Skill นะครับ ที่ bus สามพันหกร้อย นะครับ ส่วน Mainboard เป็น Maximus สิบสอง Extreme นะครับ ต่างกันแค่การ์ดจอเท่านั้นนะฮะผมจะพูดตัวเลขของ RTX สามศูนย์หกศูนย์ ก่อนนะครับ และตามด้วย RX หกพันหกร้อย XT นะครับ Time Spy จะเห็นว่า หกพันหกร้อย XT ชนะ Port Royal นะครับ จะเห็นว่า สามศูนย์หกศูนย์ ชนะ แล้วก็ Fire Strike ที่เป็น ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด เนี่ยจะเห็นว่าตัว หกพันหกร้อย XT ชนะทั้งหมดนะครับ หมายความว่ายังไงนะครับ หมายความว่าพลังการทำ Rasterization ทั้ง ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด แล้วก็ ดี เอ็กซ์ สิบสอง เนี่ยการ์ดจอ RX หกพันหกร้อย XT ทำได้ดีกว่านะครับ ในขณะที่พลังการทำ Real Time Ray Tracing เนี่ยของ NVIDIA GeForce RTX สามศูนย์หกศูนย์ ทำได้ดีกว่านะครับ สาเหตุก็ไม่แปลกหรอกครับ เพราะว่าการทำ Ray Tracing เนี่ย NVIDIA เป็นผู้บุกเบิกตลาด และปัจจุบันนี้ Gen RTX สามสิบ ถือว่าเป็น Gen ที่ สอง ของเขาแล้ว มันมี RT Core ต่างๆในการประมวลผลนะครับ ในขณะที่ตัว AMD เนี่ยมันยังคงเป็น Ray Tracing ใน Gen แรกอยู่ก็ตามหลังคงไม่แปลกหรอก การเล่นเกมบ้างนะครับ อันนี้ผมก็เริ่มด้วยเกมหลายประเภทอะเนาะ ทั้ง Shadow of the Tomb Raider ที่มันค่อนข้างจะ favor NVIDIA เพราะว่ามี DLSS นะครับ แต่ว่าเพื่อให้เป็นการทดสอบที่แฟร์ผมจะปิด DLSS นะครับ แต่ว่า Ray Tracing เนี่ยจะมีการเปิดเนาะ อย่างแรกเลยนะครับ ทู เค นะครับ Ray Tracing ปรับสุดทุกอย่างนะครับ ตัว สามศูนย์หกศูนย์ ทำได้ประมาณ สี่สิบเจ็ด แล้วก็ หกพันหกร้อย XT สามสิบหก นะครับ แต่ถ้าไม่เปิด Ray Tracing เนี่ย เจ็ดสิบแปด กับ เจ็ดสิบสาม ถัดมาที่ Full HD บ้างนะครับ เปิด Ray Tracing นะครับ เจ็ดสิบสอง กับ ห้าสิบสาม แล้วก็ไม่เปิด Ray Tracing หนึ่งร้อยสิบเจ็ด กับ หนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับ ประสิทธิภาพเนี่ยเอาตรงๆนะครับ เกมนี้ Favor NVIDIA ก็จะเห็นว่าการ์ด NVIDIA ทำประสิทธิภาพได้ดีกว่าอยู่เล็กน้อยนะครับ โดยเฉพาะการทำ Ray Tracing เนี่ยไม่ได้เล็กน้อยดีกว่าเยอะเลย แต่ละเฟรมเพียวๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยต่างสักเท่าไหร่นะครับ เรียกกันว่าสับกันแพ้สับกันชนะจะดีกว่านะฮะ ถัดมา Red Dead Redemption สอง นะครับ เกมนี้ไม่ได้ Favor ค่ายไหนนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีฟีเจอร์ Exclusive อะไรสำหรับกราฟิกการ์ดเลยนะครับ ทู เค นะครับ ห้าสิบสาม กับ ห้าสิบสาม เท่ากันเป๊ะนะฮะ Full HD หกสิบเจ็ด กับ หกสิบเก้า นะครับ ก็แตกต่างกันแค่ สอง เฟรม ถือว่าไม่เป็นนัยยะสำคัญ อ๋อ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมปรับสุดทั้งหมดนะฮะ สุดท้ายนะครับ เป็นเกม Assassin's Creed Valhalla นะครับ เกมนี้ค่อนข้างจะ favor AMD สักหน่อยนะครับ ก็เปิดเกมเข้ามาก็เห็นอยู่แล้วว่าโลโก้มันเด้งใส่หน้าเลยนะ ก็จริงๆ แล้วอาจจะเป็นแค่สปอนเซอร์เฉยแต่ว่าผล test มันก็บอกมาว่าค่อนข้างจะ favor AMD นะครับ เพราะว่า RTX สามศูนย์หกศูนย์เนี่ยผม test ทู เค ได้ ห้าสิบสอง ส่วนตัว RX หกพันหกร้อย XT เนี่ยทำได้ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ และ Full HD นะครับ หกสิบเจ็ด กับ เก้าสิบห้า เลย การบริโภคพลังงานบ้างนะครับ สุดท้ายนะฮะ ในช่วง idle เนี่ย หกสิบ วัตต์กับ ห้าสิบ วัตต์ แล้วก็ช่วง full load นะครับ อันนี้เป็น system เดียวกันทั้งหมดนะ แต่ว่าเราวัดจาก wall plug นะครับ แล้วก็เปิด full load เฉพาะการ์ดจอนะ จะขึ้นไปที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์กับ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ จะเห็นว่า หกพันหกร้อย XT ประหยัดไฟกว่า แต่ว่าไม่ได้เป็นนัยยะสำคัญอะไร ทั้งคู่นี้ยังคงต้องใช้ power supply ใน range เดียวกัน สรุปนะครับ ประสิทธิภาพจริง ๆ แล้วเนี่ย การ์ดทั้ง สอง ตัวผมว่าเล่นได้ทั้งคู่นะครับ ถ้าคุณจะเล่นเกมทั้ง Full HD หรือว่า ทู เค นะครับ ยังไงก็ตามถ้าเป็น Ray Tracing ก็คงจะต้องเป็น NVIDIA นะครับ เพราะ NVIDIA มันทำประสิทธิภาพ Ray Tracing ได้ดีกว่านะครับ แต่ว่าบางเกมเนี่ย การทำประสิทธิภาพพลังเพียวๆของการ์ด AMD ก็ดีกว่าเยอะเช่นเดียวกันนะครับ ลองไปดูแล้วกันว่าเกมที่คุณจะเล่นเนี่ยมันคือเกมไหน แล้วคงไปดูbenchmark ต่างประเทศนะครับ ส่วนตัวผมมีเวลากับการ์ดจอทั้งคู่ไว้มาก ก็เลยไม่สามารถ test ให้ดูได้ทุกเกมนะครับ ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับ หกพันหกร้อย XT เนี่ยตอนผม test เนี่ย test หลายรอบเลยนะครับ ไม่ค่อยเสถียรเพราะว่าเฟรมที่ออกมาบางทีมันอาจจะไม่ได้นิ่งนะครับ แล้วก็บางเกมเนี่ยปรับ Ultra High คุณภาพของภาพเนี่ยออกมาแย่มากๆ ก็เลยต้องเริ่มทำการ test ใหม่ ลบ driver ลงใหม่นะครับหลายคนก็แซวกันอยู่แล้วนะครับ รู้ๆกันอยู่ว่า driver ของ AMD เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ในอนาคตอาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะครับ ซึ่งผมก็เชื่อเช่นนั้นว่าในอนาคตต่อให้ประสิทธิภาพอาจจะไม่เพิ่มสำหรับการ์ด AMD แต่ว่าเรื่องความเสถียรเนี่ยมันต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ สุดท้ายแล้วเรื่องราคาทั้งคู่นี้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวไหนจะคุ้มค่ากว่ากัน เพราะว่าเวลาที่ผมถ่ายเนี่ย RX หกพันหกร้อย XT ยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยเลยด้วยซ้ำนะครับ ใครทราบมาแล้วช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ว่าทั้ง สอง ตัวนี้อันไหนมันคุ้มค่ากว่ากัน แต่ถ้าคุณถามผมเล่นเกมดีไหมทั้งคู่นี้ ผมบอกกันเลยว่าดีทั้งคู่ใน segment ของ Full HD และ ทู เค ครับ